แพทแจงปมเข้าข้างเจนนี่ ลั่นพี่หนุ่มกรรชัยต้องเคลียร์แล้ว จี้โชว์สลิปดราม่าเดือดไม่จบครับหลังเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั้นออกมาไลฟ์สดแถลงยันไม่เคยโกงเก้าเกริกพล ส่วนที่ไม่ได้แบ่งเงิน เจ็ดสิบ สามสิบ พูดจริง แต่จะได้เมื่ออยู่ในค่ายของตัวเองชวนมาอยู่แล้ว แต่พอเก้าไม่มาอยู่ในค่ายเพลงของตัวเอง ซึ่งมีคนสงสัยตอนนั้นเจนนี่มีค่ายแล้วหรอ ส่วนในเรื่องของสัญญาใจนั้นเจนนี่บอกไม่มีนั้น แพทณปภาพิธีกรรายการหนึ่งนะครับเผยเรื่องนี้ในฐานะตัวเองก็ทำช่อง YouTube เหมือนกันว่า เรื่องสัญญาใจถ้าพูดแล้วก็ต้องทำเราทำงานต้องชัดเจนแพทก็มีช่อง YouTube ได้ค่าตัวก็คือค่าตัว เดี๋ยวเห็นคลิปนี้ยอดวิวพี่เยอะ แล้วจะมา เจ็ดสิบ สามสิบ พี่ตบคว่ำเลยนะลูก เคลียร์เราต้องเคลียร์ให้ชัด เพราะถ้ายอดวิวมันเยอะ ก็จะมีปัญหาเรื่องเงินทันที อันนี้ไม่ได้เข้าข้างใคร แต่ละช่องเรทไม่เท่ากัน ยอดวิวเยอะก็ไม่ได้เท่ากัน แพทยังบอกอีกว่าอยากให้มองสองมุม ฝั่งเจนนี่เขาก็บอกสัญญาใจไม่มีอยู่จริง เจ็ดสิบ สามสิบ เคยพูดแต่ต้องเซ็นสัญญากัน เมื่อไม่เซ็นก็ไม่มีส่วนเรื่องส่วนแบ่งเวลาไปออกรายการนั้น เจนนี่บอกว่าจ่ายตามจริง ได้น้อยให้น้อย ได้มากให้มาก แพทยังบอกด้วยว่าเข้าใจเรื่องนี้ แต่ก็มีการโยงพี่หนุ่มกรรชัย ที่เชิญเจนนี่และก้าวไปออกรายการด้วย ออกมาบอกว่าให้มากกว่า ห้าร้อย บาท พี่หนุ่มต้องเอาสลิปขึ้นมาโชว์แล้ว เพราะเจนนี่บอกไปออกรายการไม่ได้ถึง หนึ่งหมื่น บาท มีแต่ สามพัน กับ ห้าพัน บาท ถ้ารายการไหนให้ถึง หนึ่งหมื่น บาท ก็ให้มากกว่า ห้าร้อย บาทแน่นอน ถ้าพี่หนุ่มบอกว่ารายการเขาให้หมื่นหนึ่งและแบ่งค่าตัวให้น้องเก้าห้าร้อยบาท ก็ถือว่าน้อยมาก พี่หนุ่มก็ต้องออกมาเคลียร์แล้ว เพราะตอนไลฟ์คนก็พูดถึงเรื่องพี่หนุ่มเยอะมาก พอพูดว่าให้ไปเป็นหมื่น แต่เจนนี่บอกไม่มีหรอกหมื่นหนึ่ง อย่างไรก็ตามนะครับ มีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์แพทเข้าข้างเจนนี่ แพทนะครับเลยชี้แจงว่า อยากให้ดูให้หมดที่แพทพูด จะรู้ว่าแพทไม่ได้เข้าข้างใคร จนมีเพจเพจหนึ่งครับจะมอบมงให้แพทอยู่แล้ว ว่าแพทไม่เข้าข้างเจนนี่ คนที่บอกแพทเข้าข้างเจนนี่ไปฟังใหม่ถามว่าได้ครั้งละ สามพัน ในวงการมีอยู่จริงไหม มันมีอยู่จริง สามพัน ห้าพัน ถ้าไม่ใช่ตัวซูเปอร์ จะมีขอให้มาช่วยกัน เจนนี่เขาก็พูดว่าเขาอยากโปรโมท ถ้าทั้งคู่มาพูดกันพร้อมกัน ก็จะได้รู้ชัดๆไปเลยว่ายังไง พูดกันทีละทีแบบนี้ก็เหนื่อยแบบนี้แหละ สาวแพทณปภากล่าวทิ้งท้ายครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ